ปาดมามาจ้ามามามาโอ้ยเป็นจุ่มเลย
อืม เข้ามากับพ่อเลยครับ
ยังได้ปอละโงกเฉยเอ้ยไปยกไปยก
โอ้โหจ้ะออกมาพุ่นเลย
พี่พี่พี่ พุ่นพุ่นข้างในข้างในเห็นไหมพุ่นโอ้ดอกพุ่น
ดอกงามมาเลยครับเนาะ
พี่พี่ แม่จ้ะแม่แม่
เออออกไปเงาเลย
สวยงามแม่สวยงามแม่
เห็ดผึ้งแดงคาไล่ครับกำลังสุดยอดแน่ครับมื้อนี้มันมัน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับกับมื้อนี้ผมก็สลันนะครับจะพามาเก็บเห็ดอยู่พี่นะครับแถวป่าบ้านหนองเม็กครับส่วนล่างครับมาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้สิมามานะครับ
อะไรจ้า
หาส่วนที่เคยหาครับ
ปาดมามาจ้ามามามาโอ้ยเป็นจุ่มเลย
อืม เข้ามากับพ่อเลยครับ
ยังได้ปอละโงกเฉยเอ้ยไปยกไปยก
โอ้โหจ้ะออกมาพุ่นเลย
พี่พี่พี่ พุ่นพุ่นข้างในข้างในเห็นไหมพุ่นโอ้ดอกพุ่น
ดอกงามมาเลยครับเนาะ
พี่พี่ แม่จ้ะแม่แม่
เออออกไปเงาเลย
สวยงามแม่สวยงามแม่
กับเก็บแบบนี้ก่อนครับ
เห็นโตข้ามจ่าดอกเลย
ช่วงนี้ก็ซุ่มเย็นกันทั่วประเทศแล้วครับ ช่วงนั้นฝนทิ้งช่วงไปนึกว่าได้เขาสิใต้บ่เนาะดี
นี่งามนี่
อืมฝนทิ้งช่วงไป
ฝนมันตกใส่มันก็เลยสีบ่งาม
อืม
โอ้ยพี่พี่พี่ลมลมลมฝนแห้งจ้ะเห็ดมันเลยหล่มน้ำเห็ดเห็นบ่เป็นหมูเลย
อืมสวยงามครับ ดอกชำเง่าว้าวเลย
โอ้ฝนตกใส่แห้งเนาะปอกเข้าไปได้ดอกเอาแต่ดอกเอา
อืม ต้องเอาออกให้ดีครับเพราะว่าขี้ต้มนี่จะไปเลอะกับหมู่ครับเฮ็ดให้เห็ดเฮาสกปรกเวลาล้างล้างยาก
มันยังมีในดินอยู่อยู่เดะนี่
ออกเป็นสายเลย
มีหอยไข่อุ้ยดิ
ออกไปเรื่อยๆ
นี่ไข่ออกเป็นแผลเลยบ่อยู่ พี่จ้ะออกมาเป็นเมือดเลย โอ
อืม้
พี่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  พี่
หมูใหญ่เลยเนาะ
แม่นจ้ะ เห็นดีๆก่อน งาม
แกงกะแซ่บผัดกะแซ่บกับเห็ดระโงกเหลือง ผมกับสลันกะคิดว่าจะหาทำเลหาหม่องปลูกคือกันล่ะครับเห็ดครับ อยากมีฟาร์มเห็ดเป็นของเจ้าของบ้างเนาะ
จ้ะ
พี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นประสบความสำเร็จครับก็ยินดีนำนะครับ ซอยกันปลูกป่าไป ดีกว่าไปเฮ็ดข้าวเด้ ถ้ามีที่ที่เหลือว่างๆไว้ ปลูกเห็ดครับเห็ดราคาดี ตอนนี้ก็ เก็บเงินก่อน <laughs> อ่า ความฝันของเราแต่ขยันบ่อดตายดอก นี่เราก็เลยนานนะครับครับ มาเบิ่งผลงานครับ หมู่นี่ยี่สิบกว่าดอกแล้วนี่ หลายเติบครับ อ่ะลุ้นกันต่อครับเป็นระโงกดำครับ เจอแล้วครับปาดสะออนครับ ออกเต็มโพนเลยคุณ หมูใหญ่ๆครับ สุดยอดแน่ครับมื้อนี้มันมัน
ดอกงามเนาะ
แมน ปลาเขียวไม่ตลาด
อ๋อ
โอ้ออกพี่
โอ้ยเป็นล่างตั้ง ดอกใหญ่ๆเนี่ยจ้ะ โอ้ยดอกแม่
อืมสะออนแห้งครับ
ได้บ่ได้ห้าก็เอาตาม
คาดว่าแต่ดอกงามๆเลย เจอฝนตกลงมาแห้งก็เฮ็ดให้เห็ดเฮาบาน เสียงฟินอย่างเลย ฟอกฟอกเลย แมงกิน ยุงหลายได้ครับ บีบเต็มเลย เอาเอาเอาลูกพี่มาแล้วลูกพี่มาแล้วเจ้าของ
โอ้ตกใจ
<laughs> ได้ยังมาพออีกแล้วครับ ไกลๆกันเลยไล่ๆกัน
นี่จ้ะ โอ้ลม มันเป็นหยังเนาะ
แม่นบงกือ กิน เป็นธรรมชาตินั่นแหละ นี่คือเห็ดธรรมชาติแต่ก็บ่แม่นเห็ดปลูกครับ ว่าสิได้แต่ละหมู่ก็ยากไกลเติบครับ ให้ช่วงที่เห็ดวาย ฟังเสียงยุงดีแล้วครับ เต็มเลย โอ้ย มันเงาเป็นประกาย เต็มกระตาแบบนี้ครับ ลุ่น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  เห็ดผึ้งแดงขาลายครับ กำลังออก
ดอกยังจุ่มเลย
นะครับ
มันไม่จุ่ม
อันนี้คือเห็ดผึ้งขาวเห็ดผึ้งไข่ครับ โอ้ย ดอกใหญ่ๆสีแกงแซ่บ
ดอกงามเลยจ้ะ
คือยังเห็นอยู่ดอกเดียวเนาะ โคโลอยู่ผู้เดียว โอ้โห
มาเมืองจ้า ดอกแม่ โอ้
ดอกใหญ่ๆนะครับ ไม่ต้องถอดออกมาดอก โอ้โห เท่าแล้ว ใหญ่แห้ง ปิ๊บปิ๊บ
บ้านเนาะ โอ้ฝนตกใส่ ดอกขาแม่งกำลังงามเลยจ้ะ กินได้อยู่
นี่เป็นขา
มันเท่าว่ะ
เอาขาดิ ว่าเท่าดิขาได้เนี่ย เพียงแค่ฝนตกใส่ซื่อๆน่ะ
คือสิบ้านเมื่อวานเนาะ
แม่น
โอ้ออกมาอยู่ได้อย่างพามันตายหลายแฮะ แฮง
ข้างห้างครับออกดอกง่ายๆเลยโอ้โห
แดง น้องแตก
สุดยอดเลยครับ แก้วนี่ก็แสบคือกัน ดอกใหญ่แห้งไหม ฝนตอนนี้กำลังตกครับ ปล่อยลงมา คงจะบ่ไหวแล้วครับมื้อนี้ต้องหากลับแล้วครับพี่น้องมึงเดียว โอ้โห เปียกหมด เป็นจังบุญครับขากลับ ย่างว่าพอครับขาวๆเต็ม อันนี้เลย
เฮ็ดเพาะจ้ะ
โอ้ย
เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะ
เห็ดเพาะบ้างอยู่นะครับ
โอ้ ยหน่วยใหญ่แฮง เราอยากเก็บบ่
ฮะ โอ้โห
โอ้
น้ำน้ำมีน้ำล้างพร้อมน้ำจากธรรมชาติ
พี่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  โอ้เต็มเลย
โอ้ยพี่ขาวๆเลยครับพี่
โอ้
ออกไหมออกไหม เฮ้ย มันอ่อนเลยตัวนี้
อืม
นี่ยุงล่างนี่สาลัน นี่เกะเกาแห้งกะจีโอ้ยคุณเธอนี่เห็นบ่นี่
อืม อืม
บ่ต้องบ่ต้องเดี๋ยวเก็บเองเออ สลัดเก็บบ่เป็นหรอกครับ ต้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่ ออกอยู่แน่ มันอ่อนเลย ต้องเก้าเอาเด้จังได๋เห็นบ่ โอ้ยพี่ พี่ใหญ่ๆ ต้องเก้าเอาอย่างเดียว
อืม
เอาเห็ดใส่รถไว้ล่ะกันย่างมากครับ
โอ้
โอ้โห
เต็มเลย
นี่คือเห็ดเพาะ
โอ้
เขาใส่กระตาเลยสลัดเขาไปซื้อเอาเป็นท่ากระตาก็ได้ดอก นะครับ เขาบอกมันจะแตก
ใหญ่แฮง
เก็บกลางป่าเลยอ่ะ
นี่
โอ้โห นี่นางบ่ ฝนฝนตกถึงยิงออกเลย เป็นตุ่มๆเหมือนกันครับ ดอกเงี้ยงามแม่ง นะ
อืม
โอ้แต่ฝนมาตกใส่นี่ก็จะเก็บมวนคักละ
อืม
โอ้โห อืม เก็บเห็ดเพาะใต้น้ำ นี่ข้างในครับ โอ้ดอกไง นี่ครับ นี่อะไร นี่ดิ นี่บ่เนี่ย อืม อืม นี่ใส่ที่กำลังกินนี่คือเห็ดเพาะอ่อนนะครับ อ่อนเลย เจ้า อืม อืม เก็บจนฝนเศร้าตกมึงเอามานี่ นี่ แข็งแข็งเต็มเลย เป็นหนึ่งหมื่นง่ายๆดอก ที่ไม่แข็งแข็งครับ
อืม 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 อืม
เอาสลันท้ายได้บ่เดี๋ยวจะผมจะเก็บเอานะครับ
เฮ้ยเขาเฮ็ดได้อืม อืม
โอ้ได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอ้ยุ่งลึกๆเนี่ย
อืม
นี่โอ้ ใต้ เกาเอาเกาเอา โอ้โหเนี่ย เดี๋ยวก่อนตลาดน้ำน้ำมันจะมืด ว่าไม่มืดที่ก็เฮ้ยได้กี่ต้ม คนมาเก็บคนมาเก็บนะครับพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่บ่
แม่น นี่เลือกๆสิ่งเห็นบ่เนี่ย ว่าทำนึงหาบ่เห็นดอก
ใต้ตา
อยู่ใต้ดิน
ตา
พี่ นะครับ อยู่มันนี่เลย เอาพี่กินก่อน นี่นี่ นี่ใส่น้ำ ลองรอหาไปเลยครับ ไม่ยินดีแล้ว ออกมันคือออก เอ๊ะแปลกเป็นตะมีจ้ะล่ะ บ่เห็น ออกเป็นหมองเป็นหมองเขาเดี๋ยวออกไปทัวร์ ตั้งแต่ที่มาบางคนตัวครับผม ว่าจะมีละ คืออยู่เลือแข้ง แต่ยังไม่เห็นดอก หลังจากได้เห็ดเพาะมาครับมาซื้อออกกัน ซื้อเอาขี้ต้มออกกันครับ
เห็ดเพาะฝ้ายเด้อจ้ะ
อืม
เดี๋ยวสิล้างใส่กะต่า นี่ใส่กะต่า
โอ้งามแม่ง แน่มาเนินเห็ดละโงกโมเมนเห็ดละโงกเห็ดเบื่อ โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ ได้ตั้งเห็ดละโงก เห็ดเพาะ <laughs> โดยเฉพาะเห็ดเพาะที่เด่นเลยครับหลังจากที่ฝนตกแห้งครับย่างออกมาริมทางมาพอพอดีเลย ก็เก็บได้ถือว่าเด็กเกือบกิโลอยู่เลยหลายเติบไปมื้อนี้ กลับไปคลิปดีๆคลิปนึงนะครับที่หามาฝากพี่น้อง เอาไว้พอกันใหม่มื้อหลังครับมื้อนี้ผมก็สลัดแล้วไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
<laughs> นี่นี่นี่แกงใส่หน่อไม้แซ่บบักเด้อ
โอ้ยดอกอ่อนๆเลยจ้ะ กำลังอ่อนๆเลย
โอ้เป็นหน้าผาตัวนี้ครับ ผาสูงเลยลายแห้ง โอ้